กรุณาเปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดเพื่อความสนุกและได้รสชาติความบันเทิงร่วมกันโปรดฟังอีกครั้งกรุณาเปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดเพื่อความสนุกและได้รสชาติความบันเทิงร่วมกันค่ะยังอย่กันเรยจ๊าเยี่ยมจริงๆเลยขอบคุณมากค่ะขอบคุณแม่ที่ยังไม่กลับ มีใ,ใจจังขอเปิดไฟนิดนึงได้ไหมคะเห็นแฟนเพลงมิชาดหน่อยคือเพลงต่อไปเนี่ยดิฉันต้องสวยเพลงต่อไปเนี่ยจะต้องสวยนิดนึงเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มชุดใหม่คะ่ะเป็นเพลงที่สวยนิดนึงเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะสวยนิดนึงเซ็กซี่ Can I be sexyCan I be sexy uh สวยนิดนึงก็งงงอยู่ว่าเรียกทำไมถึงเรียกว่าสวยนิดนึงใช่ค่ะมันเป็นความคิดของผู้หญิงทุกๆคนนะคะที่สวยนิดนึง,นนงแต่ทุกคนต้องสัญญาอะไรกับ่าก่อนสัญญาได้ไหมจ๊ะว่าทุกคนต้องลุณมาแดนซ์กันหน่อยนละอย่าเคิร์ไนไออย่าเคิร์ไนไอฝั่งนี้พร้อมหรือเปล่าแล้วฝั่งนี้เราพร้อมไหมข้างบนเป็นไงข้างบนเป็นไง เช่ปะคุณชอบไหมคะไหมคะกูชาชอบยิง 2 6้หมน้าผา ไม่ลไม่ละนะครานะครอร,รีบมาสู่ขอขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ น,น,นั่นนั่นส <Gir iron. S 3> ินันนั maximum. นดีที่ตอเช็บักักักบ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 กักบกบักบกบักักกักักบักั เียวท่านั้นแหละคุณรีบมาสู่ขอขอเพียงร้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ 听。